พี่ตองคะวันนี้เห็นบรรยากาศแล้วเป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็ดีใจกับพี่เมย์ด้วยค่ะ เรารอกันมานานทั้งกลุ่มเลยอะมัวแต่แบบว่าแบบเมื่อไหร่จะแต่งเมื่อไหร่จะแต่งอะไรเงี้ยค่ะก็
อืมทราบนานยังคะ
พอสมอ๋อเรื่องแต่งเรื่องแบบนี้ใช่ไหมคะ
อ่า
ไม่นานค่ะ
อืม
ใช่ไม่นานค่ะสำหรับตองไม่นานค่ะ
อือหืออืม
เราได้ยินเซอร์ไพรส์ไหมคะ
อันไหนคะเรื่องไหน
เรื่องมี baby อะไร
เพิ่งรู้ไม่นานมากค่ะ ไม่นานใช่แล้วก็เซอร์ไพรส์พอสมควรแล้วก็รู้สึกดีใจยินดีสุด
น้อยใจที่เขาไม่บอกไหมคะ
ๆไม่น้อยใจเรื่องอย่างนี้ทำไมต้องน้อยใจคะตองก็ไม่เชิงว่าแบบรู้วันนี้คือรู้มาสักพักแล้วค่ะ แล้วอย่างแหมพี่เมลไม่ต้องไปบอกใครว่าแบบเฮ้ยฉันท้องแล้วนะอะไรเงี้ย
ในกลุ่มเหลืออีกกี่คนคะที่ยังไม่ได้สละโสด มีพี่ตอง
พูดในเครียดเลยนะ
<laughs>
ตองอ้ำเก๋ที่เป็นดาราเมใช่ไหม
อืมสี่คน
ปุ๊กลุกตะกี้พี่พูด5
อ่า
คนค่ะ
ห้าคนของเราจะเป็นคู่ที่เท่าไหร่ดีคะต่อจากนี้เลยไหมเอ่ย
ขอข้ามคำถามนี้ไปเลยได้ไหม <laughs> ไม่ทราบค่ะยังไม่ทราบจริงๆค่ะ
พอเห็นงานแล้วเราอยากมีเองไหมคะงานแต่ง
ไม่ อยากมีงานแต่งยังไม่ได้คิดถึงเรื่องแต่งเลยอะค่ะต้องแค่คิดว่าทุกวันนี้แบบ happy แบบนี้โอเคแล้วอะค่ะ
ฝ่ายชายเริ่มเกริ่นๆเริ่มขออะไรบ้างยังคะ
ฝ่ายชายเขาก็ไม่ได้พูดขนาดนั้นค่ะแต่ว่าแค่เราจะพูดคำว่าถ้าอย่างนั้นก็คือคุยไว้ในเบื้องต้นว่าถ้าสมมติวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะยังไง
อืมแต่ณตอนนี้กับคนนี้คือคนที่ใช่แล้วล่ะ
ต้อง happy ค่ะ ต้อง happy ครอบครัวยังไม่ได้คุยเรื่องนี้นะคะแต่ถ้าเราคุยกันเองอะไรเงี้ย ไม่ค่ะไม่ค่ะก็ต้องเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ก็คงอยากให้แบบ ดูเหมือนว่าใช่จริงๆให้ยอมรับกันทั้งสองคนว่าแบบทั้งสองคนเข้ากันได้จริงๆค่ะ
หรือจะเป็นแบบงานนี้คะเปิดตัวปึ้งเลยเซอร์ไพรส์
ก็ถ้าสมมติว่าเป็นอย่างนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นก็เป็นอย่างนี้ค่ะแต่ว่าคือต้องบอกตรงว่าต้องไม่ได้ซีเรียสเรื่องว่าแบบเอ้ยจะต้องอายหรือเปล่าอะไร
อืม มีพิธีอะไร
ไม่รู้สึกอะไรอะค่ะต้องว่า ให้คนรับรู้ในณวันที่เรารู้สึกมั่นใจที่จะบอกดีกว่าค่ะ ประมาณเกือบ3 ปีอะค่ะจะขึ้นปีที่3
อืม
เขา เป็นคน ตั้งแต่วันแรกที่เจอจนวันนี้ค่ะก็ไม่เปลี่ยนเขาเป็นคนแบบเอาใจใส่ตองเอาใจเขามาใส่ใจเราแบบบางเรื่องที่รู้ว่าตองจะโกรธเขาก็จะแบบ เขาก็จะรู้ว่าแล้วเขาก็จะพยายามเคลียร์หรือว่ารีบบอกอะไรเงี้ยค่ะ
กะดูใจเขามาสักกี่ปี
ตองก็ไม่ทราบนะแต่ว่านะวันนี้มันก็จะต้องมีเรื่องที่เราแบบอาจจะไม่เข้าใจกันก็คือขอเคลียร์แต่ละเรื่องทั้งตัวเราและตัวเขาก่อนนะคะแล้วต้องอยากให้แบบพอวันนึงเรามาอยู่บ้านเดียวกันอยากให้เราตื่นนอนมาแล้วแบบมีความสุขลืมตามาเจอเขาแล้วเขาแบบ happy ที่จะมองเราไม่ใช่แบบว่าหันหลังชนกันน่ะต้องไม่อยากเป็นแบบนั้นจริงๆอะค่ะก็เลยอยากให้มันเป็นอย่างเงี้ยถ้าจะเป็นแต่งงานนะ
กดดันไหมคะมีคนถามเยอะมาก
วันนี้รู้สึกว่าเป็นวันที่เรากดดันมากในชีวิตอะค่ะ <laughs> ยิ่งกว่าถามเรื่องอื่น ด้วยอายุเราก็คงไม่นานมากอะค่ะพวกพี่ถ้าเกิดใช่นะก็คงจะได้สัมภาษณ์กันอีกแต่ถ้าไม่ใช่ตอนถ้าสมมติว่าในแบบสุดท้ายแล้วไม่ใช่ ก็ยังไงก็ต้องขอบคุณโจอยู่ดีค่ะเพราะโจเขาเป็นคนดีจริงๆค่ะ
อืมหรือว่ากะว่าจะอยู่
แต่งเช้าก็มีลูกยากไหมเอ่ย
กลัวสิ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเล่นลูกคนอื่นเอาได้
หรือว่ากะว่าจะแบบไม่มีพิธีอยู่กันไปเรื่อย
คงไม่ได้อะค่ะก็คงมีผู้ใหญ่แต่ว่าพิธีจะใหญ่จะเล็กนี่อีกเรื่องนึงอะค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าจัดใหญ่มากก็อาจจะเปลืองตังค์ด้วยอะค่ะงงป่ะดูงงป่ะ ไม่ใช่โอ้โหนี่ก็โอเคแบบเชื่อ ไม่ค่ะก็ตาม ขนบธรรมเนียมค่ะ
แต่ค่อนข้างหวานเหมือนกันสำหรับคู่ตองกับคุณโจ้
ตอนนี้ทุกคนในกลุ่ม happy เป็น ช่วงนี้ตอนดวงที่เราดวงไม่ดีกันทั้งกลุ่มก็คือไม่ดีหมดเลยไม่มีใครดวงดีเลยนะถ้าสังเกตดีๆแต่ช่วงนี้ดวงรัก happy คือทุกคน happy จริงๆและ happy เหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะคะยังไงกลุ่มนี้ต้องว่าน่าจะหมดอะค่ะเซตเนี้ย ไม่น่าเหลือค่ะ